นะครับ สวัสดีครับ ผมป้อมนะครับ My Escape นะครับ อันนี้ขออภัยนิดนึงนะครับ ใช้ในตัวโทรศัพท์มือถือนะพอดีว่าไปเห็นอันนี้มา น่าสนใจ ก็เลยแบบ เอ้ย ลองดูลองดู คือถ้าคุณเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะ มันจะมีหน้าจอ Mobox นะครับ ผมเป็น Mobox New นะ อันใหม่นะครับ ผมของตรงส่วนของไอตัว Sign In ที่ Sign In นะที่สามารถเข้าได้ในของ Binance นะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ผมปกตินะ เมื่อคุณเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ คุณจะได้ ตัว Multiverse นะมันเอา Momoverse นะครับผม NFT นะ ซึ่งเราก็เปิดกล่องมาเลยครับ ไอ้ยะเต้อยู่นี่ว่าดาวน์โหลดก่อน เมื่อเราได้นะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดนะ กดสิดาวน์โหลดสิลูก go เฮ้ยสวยดีสวยดีผมชอบดี เมื่อได้มาปุ๊บนะครับผมเราสามารถทำอะไรกับมันได้นะ ในรหัสของมันนะครับผม คือเมื่อคุณจะลองเล่นนะ เป็น Play to Earn นะครับ เล่นได้นะ ใน Momo World ไอ้นี่หลากหลายเกมที่จะเกิดขึ้นนะครับผม คุณก็มาไอ้นี่ได้นะ มาเข้ารหัสผมได้นะครับผม Total Reward นะที่เกิดขึ้นนะครับผม Momo World Resident นะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะนะครับผมก็มากดได้นะให้ง่ายครับผมแค่คุณใส่ตัวรหัสของผมลงไปนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าเมื่อคุณกดรหัสของผมไปปุ๊บผมจะได้ ticket มานะ แล้วก็คุณก็จะได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนเป็นละ <coughs> ขออภัยครับ raffle ticket นะครับผมที่เกิดขึ้นมานะ5%ของคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นนะ คือก็คิดว่าดีนะผมว่านะครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีสำหรับทุกคนนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะผมดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลดสิให้ดาวน์โหลดสิลูกดาวน์โหลดดาวน์โหลด โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ